โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
นี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เพื่อนหมุนหอยหมุนหอย
เฮ้ย
พี่ขอโทษค่ะ
เอาหมุนหอยนะ
หมุนหอย อุ้ยชุบเพื่อนเรา
อุ้ยแก๊งอะไรน่ารักจัง
ชุบริวชุบริวบนเขาหน่อย
อุ้ยใครไปเล่นอะไร
ไปชุบไป
ตาย
หมดเคเดียวให้หมดเคเดียวให้หมด
ไม่ถึงเพื่อนอาจจะตาย
เอาไปดูในร้านด้วยเอาไปดูในร้านด้วยเฮ้ย
เอาเพื่อนหน่อย
มีม้ามีมีม้าใหญ่มีไม้มีม้าใหม่นะมีม้าใหม่
มึงดูพี่ซูดิไม่ลงมาช่วยนะเปิดประทุนรถอ่ะ
เยอะจัดเลยเอาเลยไป
เล่นแยกอีกแล้วเฮ้ยทำไมเล่น
ตาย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 
สวยค่ะ
ชุบไปผลมา
เอาไอ้เหี้ยแผนที่ขึ้นทำไมก่อน
กลับไปเล่นกับเพื่อนเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วกลับไปเอา
แผนที่ลำไยว่า
เล่นกับเพื่อนเล่นกับ
ชุบแล้วชุบวินแล้วเหรอ
รถเขียวรถเขียว
กันหน่อยกันหน่อย
กลับมาเล่นรวมดี เดี๋ยวนี้กลับมาเล่นรวมดี เล่นไปเล่นไปพี่ตอมเล่นไปชูเองชูเองชูเอง
ไปเล็บแล้วไปเล็บแล้ว
กลับมาเล่นกลับมาเล่นรวมดีฮัลโหลฮัลโหล
ไม่คือทำไมมีดควักไม่ออก พี่เฮียอย่างเยอะเลยเอาใครก่อน
ฉันชุบริวแล้วฉันชุบริวแล้ว
รถเขียวก่อนช้ากช้ากกลับมาช้ากช้าก
อุ้ย
เฮ้ยทหารถือปืนแบบปืนบกตึก
ตัวขัดไว้ลุง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนูขึ้นป้นป้นหนูมันขึ้นป้น
โทษทีเพื่อนยัง
อุ้ยไม้มาซ้อน
ริวกูตายฮะ ไอเคดีหาเพื่อนด้วยเคดีหาเพื่อนด้วย เดี๋ยวออกเดี๋ยว เดี๋ยว
พี่กลับมาหน้าร้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวปิดให้ลบลบเก็บเก็บเก็บเดี๋ยวพิมพ์ให้เดี๋ยวพิมพ์ให้
เอามัน
เรียกเพื่อนชาร์ปเรียกเพื่อนไปชูเพื่อนก่อนชาร์ปชาร์ปเรียกพี่ตายชาร์ก
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันข้างล่างครับ
เพื่อนเยอะเคช่วยเพื่อนเยอะลองเดิน
เยอะเว็บเสียงหน่อยเว็บเสียงหน่อยเค
เจ๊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 เด้งหน่อยเจ๊
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันปีนมาปีนมากลับกลับมาได้
เจ๊เด้งหน่อยเจ๊
ชุบแล้วกูชุบแล้วกูชุบแล้ว
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนตาย
ขัดหน่อยขัดหน่อยโอ้โอ้โอ้เนี่ย
ไม่ติดอ่ะ
อย่าโอ้เย่สิ
คนเยอะเกิน
เขียวบอกเพื่อน
คนเยอะมาก กูจะตาย กูจะบ้าตายอ่ะ
จบแล้วครับจบแล้วจบแล้ว
อุ้ยโทษครับ จบแล้วเหรอ
หาเพื่อนหาเพื่อนจบแล้ว
ดูรถเปิดประตู
จบแล้วจบแล้ว
ดูประตูหายดู
ครับไปเรามีอยู่แค่นี้ไปเลย
อืมแล้วมองเงาบอกความเงินมั้ย
อู้อู้
ทำงอน
เงินแยกเกิน
แดงเกลเอ็ดแดง
ไหวอยู่ไหมเนี่ยตะกี้เนี่ย
sorry
อ่าไม่เป็นไรค่ะ
มันมันเยอะไปอ่ะเราต้องเราต้อง
แบบว่าเราเล่นกันแล้วเขาเข้าไป
แบบว่าหาหาที่เล่นเลย
อันนี้เราชนกับแก๊งเลยเนี่ย
จัดเลย
เขาเป็นแก๊งไง
เอาอะไรไปสู้เขาเนี่ย
แต่เราก็ยื้อนานนะ
มีอยู่หกคนเลย
เราไหวอยู่นี่ตะกี้นี่
ทำไมมันกระตุกตามทางวะ
แต่เราแบบตายปุ๊บชุบปั๊บอ่ะ
ทำไมมันกระตุกตามทางวะ
ใช่โหดจริง
พี่ถ้าแบบว่าเพื่อนลงรถหมดแล้วแล้วเราอยู่ในรถไม่ลงได้ปะ
ได้ได้แต่แค่ลงแล้วอยากขึ้น
เออเดี๋ยวก็ยังไม่ได้ลงรถเลยเมื่อกี้พวกเองบอกว่าให้ค่าลงรถเพื่อนลงแล้ว
แก๊งเดิมแน่เลย
แล้วหนูก็นึกว่ามันเป็นกฎของเขาเกลก็นึกว่ามันก็เป็นกฎแบบนี้หรือเปล่าทุกประเทศมันก็เป็นอย่างนี้ถ้าลงรถแล้วก็ห้ามขึ้นแต่ถ้ายังไม่ลงก็อยู่ได้นี่
ไปเกลเกลไปนอกเมืองไหมจะได้ไม่เยอะไปนอกเมืองไหม
เดี๋ยวก็คิดแบบนั้นแหละ
ตู้หมูตู้หมูไปตู้หมูไปร้านตู้หมูร้านกดเงินตู้หมูอ่ะจะได้คนไม่เยอะ
ไม่คือรถมันกากอ่ะวิน
ไม่เป็นไรเราซ่อมไปได้ ซ่อมก่อนไหมเกลมีมีไหมน่าใช่ มีใครมีที่ซ่อมไหม
เดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมให้
เดี๋ยวซ่อมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อมให้ไปไปไปเจอตู้ไอ้ตู้หมูเลยนะครับไอ้ร้านตู้หมูอะ
อยากเห็นเดวคือคือเดวรู้ว่าเดวเล่นอ่ะเดวเล่นอยู่แล้วเว้ยแต่เกลแค่หาจังหวะที่เกลลงได้เว้ยตรงที่เขายังไม่มองเพื่อนเกลลงไปตรงนั้นเกลก็โดนเขาปิด เกลก็โดนเขาปิดฟรีอะดิเกลก็ไปชุบเพื่อนก็ชุบไม่ได้เนี่ย
มาพี่เปิดร่างทองแล้ว
ไม่ใช่ว่าไม่เล่นก็คือเล่นแต่ก็หาจังหวะลงไงทุกคนเข้าใจไหม
เยอะชิบหายเลยเมื่อกี้
ไม่งั้นเกียวก็โดนเขาปิดฟรีอ่ะ ไปชุบเพื่อนตอนที่เขาแบบมุงกันเต็ม เกียวก็รอให้อีกแบบอีกคนนึงมาแบบว่าเรียกความสนใจอีกแก๊งนึงก่อนแล้วก็ค่อยลงไปชุบเพื่อน คือเพื่อนตาย
ตู้ไฟ
ตายกันหมดเลยตอนนั้นอ่ะ
ไปคนเยอะมากเลยนะอยู่นะ
ตัวดี
แล้วเราจะลงไปตายอีกเหรอ แล้วใครจะชุบเพื่อนนะทีนั้น
ก็ได้มันนะ
เราก็ต้องหาจังหวะลงดีๆ เพื่อที่จะชุบเพื่อน
ตู้ไฟน่าจะไม่หมันนะมันน่าจะมีปืนนะ
มียาตัน
เอาดี
เอาไงเอาไงขอขอจะขอที่เทียบ
ๆลองขับไปดูก่อนปะล่ะ แต่น่าจะเป็นที่เป็นเนสสว่างจ้าคนนี้มั้ง
ตาละ
ไหนเอาตู้ไฟไม่ขึ้นอ่ะอ๋อ
มาถึงแล้ว
เอาไงจะถึงร้านหรือตู้ไฟร้านมีคนไหมร้านร้านมีคน
เพื่อนบอกว่าไปตู้ไฟปะ
ตู้ไฟอันนั้นเหรอ
ยังไม่ถึงอันนี้เปล่า
จริงๆเราลงไปเราลงไปได้เลยนะเพราะเดี๋ยวคนอื่นมา
แล้วเรามีของงัดไหมอ่ะ
มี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 ที่งัดขึ้นมีที่งัดแต่แต่จะแต่แต่จะงัดหรือจะเอา
จอดฝั่งตรงข้ามนะ ต้องจอดฝั่งตรงข้ามนะ
งัด งัดเลย เพื่อนมางัดเลย
ที่งานรีบลงไปงานเลยนะ เดี๋ยวคนอื่นเขามา
นี่แหละที่ต้องการคือรอคนอื่นเขามาเนี่ยแหละ
เราเน้นเล่นเอามันใช่ไหม
อ๋ออันนี้คือมาเล่นเหรอ
ของมันไม่ได้แบบได้ดีขนาดนะของมันสองหมื่นเองมั้ง
เอามันเอามันเอามัน
อะอะไรอ่ะ
คือไม่เห็นรถเขาขับมาหรอวิ่ง
เราขับอยู่เลนเราดีๆนะเกล
เออก็จริงแต่เขาขับเราก็ต้องเบี่ยงออกวะ
เราอะเฮ้ยคือมันขับมาแซงกันอย่างนี้แล้วก็ไปเลยเหรอ
ไปงานร้านเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
แต่แต่หลูปูนหลูปูนมาแล้วนะหลูปูนก็มาแล้วนะ
ข้างหน้า
เฮ้ยหลูปูน
ใช่ปะอันนี้หลูปูนเออเดี๋ยวดูเอ้ยเดี๋ยว
พี่หลูปูน
ร้านร้านมีคนไหมร้านมีคนไหมไม่มีใช่ไหม
ให้มือมามางัดฟรีก็ได้
นะดีกว่าไหมหลูปูนดีกว่าไหม
แล้วแต่ได้หมดไปดิไปดิตรงไหน
ตอนตอนนี้อยู่หลุมปูนอ่ะ
<laughs>
คนมันน่าจะกำลังมาหรือเปล่า มันขโมยได้เลยเหรอ
ขโมยได้เลย
มันมันต้องต้อง
มาขโมยเร็วมาขโมย
มันต้องมีของ
มันต้องมีที่
ไม่ว่าขโมยได้คนเดียวมันจกอ่ะมันจกอ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ต้องมีของจกด้วยนะ
ลงเลยลงเลย เซ็งอ่ะมันตายแล้วหน้ากาก
เดี๋ยวก็มีคนมามั่ง
แต่ก็มี
แค่ต้องรอก่อน
นี่ไงมาแล้วคันหนึ่ง
นี่ไงนี่ไงเอาไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
ที่เนี่ยมันโดนคิ้วง่ายนะถ้าเล่นมีดอะไอ้รถลบควรเล่น
รถลบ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 
แล้วแต่สะดวก
รถลบขึ้นขึ้น
เกลเกล
รถรถลบรถลบรถลบพี่อยู่
เรียบร้อย
ตายห่าไม่มีรถกลับยูมันขุดอยู่ใช่ไหม
มันอยู่
อืมอืมแมงห้าวิสุดท้ายด้วย
เพื่อนไม่เตือนกันล่ะ
แล้วไม่ทัน
รถลบ
มันสามารถขโมยรถที่รูปได้ไหม
อันนี้ไม่แน่ใจ
ขโมยไม่ได้
ขโมยได้
เป็นกิจกรรมไม่ใช่หรอ
อ๋อขโมยได้เหรอ
ก็ขโมยก็ขโมยกลับไปก็อยากให้เขารู้ไง
โดนแจ้งไม่ใช่หรอถ้าเป็นงั้นน่ะ
โดนด้วยเหรอมันมันก็เป็น story เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
โดน กระทืบเปล่า
พี่มันขโมยนานเหรอ
นานประมาณ
ไม่นานมาก
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือเงินห้าหมื่น
มันต้องมี item ขุดทำไมเราฝังอยู่ในเสาอะเออไหนคือยูวะทำไมเรา
พี่อยู่อยู่ในเสา
ทำไมเรามาโผล่ในเสาอะ
ไม่รู้อ่ะ
ได้เสร็จละ
ร้านนอกเมืองก็ไม่มีใครมางัดโอ้โหร้านเขียวจัดเลยนอกเมืองทำไมมันไปงัดแต่ในเมืองวะมันอยากตีแน่เลยแก๊ง
ใช่มันต้องตีเอามันเว้ยเอาของ
ก็ไปเกี่ยวมันงั้นไปงั้นไป
แปลกนะ ปกติไฟไอปูนกับไฟนี่มาเร็วกันมากเลยนะ
เอายุติการแข่งเหรอ
ใช่แล้ว
ใช่เหรอ เอาทำไมยุติอ่ะ
เอากลับไงอะฟี
การมันยังไม่ไอ้นี่ใช่ไหมมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์
หรอ
ให้อุ้มไปพาไหม
นี่นี่นี่ร้านเหลืองแล้วไปตี
ไม่อยากไปตีเอารถก่อนมันซ้อนไปไม่ได้ พาพี่ยูไปพาวหน่อย
ต้องไปพาว
ต้องอุ้มไปได้ไหมอ่ะ
อุ้มขึ้นไปเลยเดี๋ยวไป
เดี๋ยวอุ้มไปพาว
เราไม่ได้ไปเล่นต่อ
เออเราไม่ได้ไปเล่นเราไปพาวก่อน
อุ้มไปเลยเดี๋ยวไปพาวก่อน ไปกับวิชั่นอ่ะไปกับวิชั่นดีกว่าไหมอุ้มอุ้มไปกับวิชั่น
คันนู้นแรงกว่า
อีกอีกคนนึง
คันเดียวช้า
เฟหน่อยอุ้มเฟอีกคนนึง
เฟเฟเฟไปกับ
เฟมากับเราก็ได้
ไม่ไม่ไปกับ
พี่สาวเราไปด้วยกันเลยไหมทางนั้น
เพราะว่าจะได้ขึ้นกับยูนะเลยไง
มันไม่ขึ้นอ่ะโอเคไป
เอางี้ระหว่างที่เขาไปพาวเราไปเราไปเราไปจัดร้านนั้นก่อนไหมสามคน เดี๋ยว
มันได้หมดอ่ะเอามันทันไหมก่อน
มันเหลืองแล้วอะดิ
เหลืองคือมีคนงัดแล้วเหรอเราไปสังเกตการณ์ก่อนไหมงั้นอ่ะ
งั้นเสร็จแล้ว
โอ้เสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเดี๋ยวมันมีร้าน
เพิ่งงัดเสร็จ อุ้ยมีมีร้านไอ้นี่อยู่โฮมโปรอ่ะ
ใช่นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวรอรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้มาไปต่อ
ตรงนี้มันมีคันเดียวเองนะ
เออเรา
ไปเราไปโฮมโปรเลยเด็กมันมีอยู่สองคนเอง
เรา ขับไป
นั่นแหละเดี๋ยวรอเดี๋ยวเรา
โฮมโปรเลยไปดูเลย
มันไปต่อเรามันไปต่อแล้วมันไปต่อแล้วเราก็ตามมันไป รีบพาวแล้วว่าโฮมโปรนะ
แต่รถเราช้ากว่านี่
เฮ้ยนั่นแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเขาจะไปต่อหรือเปล่าไงคือเราต้องการตีไงเราไม่ต้องการงัดฟรีตอนเนี้ย
เราอยากงัดด้วยไง
อ๋อเหรอไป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 
ทุกคนกาชาได้กี่ลูกแล้วอ่ะใครนับให้เดวไว้ปะ
หูดำๆนี่ทูเบิลเอ็ดไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
แก๊งอะไรตึงสุดครับในเมืองตอนเนี้ย
มั่วแม่
ฮัลโหลอยู่นะพาวพาวแล้วมาโฮมโปรนะ
อยู่ดีๆก็หาย
เก็บของเหรอ
ตายหรือเปล่า
เล่นไปโฮมโปรใช่ไหม
ใช่มาร้านโฮมโปร
โฮมโปรโฮมโปรไปเราเล่นเลย
ทำไมกวินมันเสียงเบา
ไอ้วินมึงเข้าไปงั้นเลย
เขาทำไมเขาไม่มาวะ
ปั๊มโฮมโปร
วินพาไปไม่นัวเลยเว้ย
เออ
จะพาเราไปไม่นัวเลยอ่ะ
งัดฟรีอะดิ
ไม่อยากฟรีอ่ะไม่อยากฝึกสคริปต์เว้ย
อยาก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 นัวเหมือนกันเนี่ย
ไปเล่นเดี๋ยวรอเล่นตู้ไฟสิ
ไอ้วินเอามาดิที่งานอ่ะไหนที่งานอ่ะวินงานได้เหรอ
เจอรูปูอ่ะแป๊บนึงไอ้อย่าอย่าเพิ่งนัด
ครับ
วิมีคนมา
มีเหรอ
มี
ไอ้มามามา
เอาเพื่อนเราเพื่อนเรา
ไม่ใช่เหรอ
เพื่อนเรา
แล้วนี่ก็งัดงัดอยู่กันก็เสี่ยวเลยไง
คนไปจมด้วยพี่
เอากุ้ยลองใส่โค้ดไม่จมนี่เสียงโคตรเบา อีแค่เรา เสียงรถใครอะ
อันนี้ไงที่มันงานร้านที่แล้ว
โอ้ยพี่เอ้ย
โอเกลเสียงมันดีขึ้นไหมหรือมันเบาอยู่
รหัสอะไรขอหน่อย
งัดไปแล้วอะดิ
โอ้
เสียงเสียงมันดีขึ้นไหม
เออดีขึ้น
โอเค
ไม่นัวเลยพี่ไม่นัวเลย
อยากไปนัวนัวอยากไปนัวนัว
ได้ไทเทมาสอง
ควินพาง่วงควินมันพาง่วงไปนัวดีกว่า
อ่าอ่าไปนัวดิไปนัวดิหาที่นัวดิ เอา
ต้องเข้าเมืองครับ เข้าเมืองอะคนจะเยอะ
แต่ถ้านัวก็ต้องในเมืองไง ถามเกลเกลบอกว่านอกเมืองดีกว่าไงมันนัวไปในเมือง
อีเหี้ยเจอกับแก๊งยี่สิบกว่าคนน่ะ แม่งกลืนเราหมดเลย แบบกลืนเลยอ่ะ
ไม่แต่ถ้าแต่ถ้าเอาออกมาเล่นทีละแก๊งนี่เราไหวนะเอาจริง
อันนี้พาไปส่งแลนฟ้าหน่อยได้ไหม